โอเคนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าอ้อสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เรือที่วิ่งบนบกได้นี่นะ จะเห็นเป็นเรือใช่ไหมครับ อ่า เห็นเป็นเรือนี่ เปิดเสียงอ่ะ เป็นเรือใช่ไหมครับ อ่ะ นี่ อ่ะ เบรก เบรกนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเป็นแบบว่าแรงนี่มันมานะครับ ไม่ใช่เลย ดู อ้าว เฮ้ย มันมันติดนะครับ นี่ อ้าว เฮ้ย what the hell ใส่สองคนนี้เป็นแฟนกันแน่เลยครับ ดูดิครับ เป็นไง เท่ไหมครับ <laughs> ไปดูที่ราคามันดีกว่าที่ขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเป็นเรียบร้อยแล้ว อ่า ไปดูราคากัน รีบโชว์เลย ถอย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  ถอยนะคุณ ฮิปปี้เก คืออะไรภาษา โอ้ ขายได้แค่หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดร้อยนะครับ นี่ครับตาขี่มันไม่ได้ขี่บนถนนนะ มันลอยครับ มันลอย นี่ เดี๋ยวเราไปขี่บนน้ำกันบ้าง หาที่ลงอ่ะ โน่นโน่นโน่นเห็นได้เห็นละ ถอยถอย ถอยถอยถอยทุกคน ถอย เฮ้ยถอยบอกให้ถอย ว้า เป็นการเป็นเรื่องละ อ้าวถอยถอยครับรถซิ่งมาแล้ว อ้าวถอย ถอยถอยถอยฟิว นี่ แต่ถ้าขับบนน้ำมันจะช้านะครับ อืม อ่า ขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวเฮ้ย เรือเราขึ้นไม่ได้ ถอยหลังอ่ะ อ่าไปหาทางขึ้นกัน หาทางขึ้นเสร็จแล้วก็จบคลิปเลย ไม่เฟี้ยวฟ้าว แน่ แน่ นี่ไป มา มาดิไม่ซิ่งก็ซีด ไม่รู้จักแล้วไม่ซิ่งก็ซีดเออ อ๋อ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นสิ แรงหมด เรือเราแรงหมดนะครับเรือเราแรงหมด เดี๋ยวชาร์จกัน ชาร์จพลังเต็มพิกัด แน่ ดึงเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ตาย ไม่ตาย ไม่ตายใช่ไหม ตาย เอาปืนยิงเอา โป้ง เฮ้ย อย่าได้ยิงล็อกคา เพื่อน อ้าว อย่างนี้หาเรื่องเลย ใช่ไหม อ่า โอ้โห เล่นตะเก่าเลย เก่าครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดู ถ้าชอบมากๆ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บายบาย.